ครับวันนี้เราก็จะมา
เดี๋ยวเราจะ
เล่น Minecraft นะครับ
ก็จะมาบอกเลยว่ามิ้นชอบทาลิปแบบไล่สีแบบเข้มไปอ่อนนะคะก็คือ gradient lips นะคะ
กับเพื่อนนะ หรือเล่นกับคนอื่นก็ได้ครับ
เพราะว่าลิ้น
ผมเล่นในเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้อะมันเขียนว่าเซิร์ฟ
ตัวเองว่าถ้าทาสีเดียวเนี่ยมันจะดู ไปแล้วก็ด้านนะคะทาสีเดียวแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไล่สีหมดเลยนะ
มาได้นะครับ
วันนี้ก็มีจะมาบอกทั้ง
มีกี่คน
3 แบบเลยนะคะเรามาเริ่มวิธีแรกกันเลยดีกว่านะคะ
แฮ่มีทีมทีวีพี
วิธีแรกเนี่ยมิ้นจะใช้เป็น tint ทาตรงกลางแล้วก็เป็นลิปสติกทาตรงขอบๆนะคะ วิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้ปากเราดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ปากจะดูเล็กลงด้วยนะคะ เราไปดูวิธีกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ยมึงมาเร็วๆดิวะ
go go go
รอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
แรกเลยนะคะมิ้นจะใช้ลิปสติก
มันนั่งดูหาอะไรกันนะเฮ้ยได้แล้ว
มาทาให้ทั่วริมปากก่อนนะคะ ก็จะ tap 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 ลงไปเลย
เจาะมาแล้วนะ
เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะทึบจนเกินไป
สวัสดีครับ PVP เหรอ
สีแดง วันนี้เข้มจริงๆเลยนะ เราก็จะดูมีมิติขึ้นมาแล้วนะคะ
โอ้ยเขียวดิ
ดู มากเลยสีน่ารักมาก นี่เสร็จแล้วยาว โอเคค่ะมาสู่วิธีที่หนึ่งนะคะ มาต่อกันกับวิธีที่สองกันเลยดีกว่า ต่อไป
สวัสดีค่ะ
จะใช้ในวันที่มิ้นรู้สึกว่าอยากให้ปากแบบเต็มเต็มอิ่มๆนะคะ ก็คือมิ้นจะใช้ดินสอเนี่ยมาเขียนขอบปากนะมันจะทำให้ปากเราดูเต็มขึ้นนะ
เจ้าหัด
แต่เมื่อกี้เหมือนเรา blend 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 ให้มันฟุ้งๆมันก็จะเหมือนแบบไม่มีขอบปากก็นั่นแหละมันจะดูปากแบบไม่อิ่มมากแบบเนี้ยสำหรับวันที่ต้องการให้ปากอิ่มๆนะคะ ก็จะใช้เป็น lip liner ทั้ง 3 อันเลยนะ แล้วมันก็จะ
เฮ้ยอย่าดิแอด
งานด้วย lip liner นะคะ เราไปดูวิธีกันเลยแล้วกัน วิธีที่สองนะคะมิ้นจะใช้ลิป
แอดครับแอด โอ้ยมาตีทำไมเนี่ย ว้าวเอื้อ เอาไอ้ห่ำโดนฟิวฝาสี่เลยครับ เดี๋ยว
เสร็จแล้วใช้สีชมพูเข้มเขียนกลาง
เฮ้ยแอดบับเช้าหน่อยวะ โอ้ยไอแอด
นี่ได้ลิปไล่สีแบบนี้สวยแล้ว
เดี๋ยวแอดมิน
จีบูจีบูเด็ดเด็ดเด็ด เอาแล้วเอาจริงปะเนี่ย และนั่นคือวิธีที่สองนะคะทุกคน ต่อไปวิธีที่สามนะก็จะใช้เป็นลิปจิ้มจุ่มนั่นเองนะคะ อันนี้คือใช้สำหรับวันที่ต้องการให้ดูแบบติดทนนานมากๆ จะเติมปากไม่ได้ก็เลยต้องทาให้มันแน่นๆไปเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นสองอันนี้นะคะ ซึ่งจะไล่ สีเหมือนเดิมนะมิ้นชอบการไล่สีมากกว่าจริงๆทุกคนไปดูวิธีกันดีกว่า วิธีที่3นะคะมิ้นจะใช้ลิป
เอานี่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 
สีพีชแบบนี้นะคะมาทาให้ทั่วริมฝีปากก่อนเลย
นี่
แล้วก็มิ้นเอาก็ได้นะคะจะได้ไม่เข้มจนเกินไปนะ
เอานี่เอานี่ อ่ะโอ้
จิ้มจนเกิน
ยแม่งแหลกเว้ย
แต่มัน นะคะเพราะว่ามันออกปากมันกลับมาแก้ไม่ได้นะ
แอดครับปรับเป็นตอนเช้าหน่อยเดียวมองไม่เห็น
นะคะ เราจะมาทาตรงปลายปากเหมือนเดิมนี่ต้องเกลี่ยแบบระวังมากนะคะไม่งั้นพอมันแห้งแล้วมันจะเห็นเป็นสองสีแบบแยกกันแบบชัดมากเลยนะต้องเกลี่ยเนียนๆเลย
ผมมองไม่เห็นหน้า เอา
เรียบร้อยแล้วสีสวยมากๆ
เก็บไป
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือวิธีการทาลิปของมิ้นทั้ง3แบบนะคะทุกคนสามารถไป adapt ใช้ได้เลยนะใช้ได้กับสีชมพูส้มม่วงฟ้าเขียวเหลืองได้หมดเลยไม่ว่าใครจะชอบสีไหนนะแต่มิ้นชอบสีแบบพีชประมาณนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิป How to นี้นะคะและเราไปเข้าสู่ช่วงยินดีต้อนรับ
โอเค ไป อะไรข้าต้องปะทะกับมันซะ แค่นี้เฮ้ย คิดได้แล้ว
ทำไมเปิดช้าจัง
เมลอนนะ
ออกมา
เฮ้ยของ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
จะไปฆ่ามัน ไม่ เดือด no no นี่จะกลับจุดไงกับจุด โอ้ย ไปอยู่สีเหลืองแม่งเลย ไฟเย็น ก็ อะ ก็นี่มีคนอยู่แล้วยึดแม่งอะฐานเนี่ย ไอ้เจ้าไม่แค่นี้ ถ้าขอสักเกาะหน่อย ไม่ ไรระบุทีมมันนะฮะ อันนั้นมันทีมเรานี่นะเราจำได้ สีอะไรกันแน่ว้าย ไอ้แฟใช่ ใช่ได้ จะยึดฐานให้หมดเลยอะ เดี๋ยวมันจะ No.
ไป สีขาว เฮ้ย เอ้ย ทีไม่ตายเนี่ย เฮ้ย ทำไมทางนี้ไม่มีอะไรวะเนี่ย สีขาว มีอะไรแน่ๆเลย เอาเปิดไม่ได้ฮะ มีเลยปะไม่มี มาไปยึดทีม โอ้โหอ้าวลูกบัง <laughs> โอ้ยไอ้ห่า เอือ โอ้ยโอ้โห สวัสดีครับ No Oh what the fuck วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย